บทที่ เจ็ดร้อยสามสิบแปด การระเบิดอย่างกระทันหันของหัวหน้าทำให้การแสดงออกของสาวแดงชิงชิวเปลี่ยนไปเผยให้เห็นความไม่เต็มใจของเธอ เลือดที่อยู่นอกร่างกายของเธอเริ่มเข้มข้นขึ้นในขณะนี้ แพร่กระจายไปทุกทิศทุกทางราวกับว่าบริเวณโดยรอบกลายเป็นทะเลเลือดที่ถูกระงับ ด้วยพรจากทะเลเลือดนี้ความเร็วของสาวแดงชิงชิวก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกัน โดยสูงถึง สองพันสองร้อย ฟุตแต่ยังคงมีช่องว่างระหว่างเธอกับหัวหน้า และเธอก็ไม่สามารถตามทันได้ในเวลาอันสั้น และในขณะที่แสงสีแดงในดวงตาของเธอทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆด้านหลังของเธอก็ยังมีรัศมีที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นใกล้เข้ามา สาวแดงหันศีรษะของเธออย่างรวดเร็ว ดวงตาของเธอแสบร้อนอย่างรุนแรงในขณะนี้ ราวกับว่าเธอกำลังหันหน้าไปทางดวงอาทิตย์โดยตรง และดวงอาทิตย์นั้นก็คือสวีชิง ในขณะนี้อีกาทองคำที่อยู่นอกร่างของเขาถูกเปิดเผยอย่างสมบูรณ์ กลายร่างเป็นร่างสูงร้อยฟุตกางปีกของมันขึ้นไปบนท้องฟ้าก่อตัวเป็นคลื่นแห่งพลังอันกว้างใหญ่ และยังเปล่งแสงที่แวววาวอีกด้วย หางที่สีสันสดใส สิบเก้า หางจุดประกายไฟ โดยมีเสาไทชูลี่โหยจูเป็นศูนย์กลางกลิ้งไปทุกทิศทุกทางด้วยแรงผลักดันที่น่าตกใจ สำหรับสวีชิงที่อยู่ในทะเลเพลิงและอีกาสีทอง ความเร็วของเขาเพิ่มขึ้นทันทีในก้าวเดียว เขาสูงถึง สองพันหนึ่งร้อย ฟุต สำหรับผลกระทบของความขุ่นเคืองที่เล็ดลอดออกมาจากเสาไทชูลี่โหยจู และจิตวิญญาณที่ขุ่นเคืองที่เปลี่ยนเป็นทะเลแห่งจิตสำนึกของเขา สวีชิงเพิกเฉยต่อมันในขณะนี้ เขายกมือขวาขึ้นและโบกมืออย่างกระทันหัน และทันใดนั้นก็มีร่มสองอันปรากฏอยู่เหนือหัวของเขา อันหนึ่งกลายเป็นร่มสีดำโดยมีเปลวไฟสีดำไหลอยู่รอบๆขอบเพิ่มความรู้สึกลึกลับให้กับสวีชิงและปิดกั้นความขุ่นเคืองใดๆ ความขุ่นเคืองที่เกิดขึ้นก็ลดลงอย่างมาก ร่มอีกด้านเป็นเหมือนดอกบัวเปล่งแสงหลากสีสันและเสียงลมสวดมนต์ก้องกังวานไปรอบๆทำให้ร่างกายของสวีชิงบริสุทธิ์ทำให้ความขุ่นเคืองที่รวมเข้าด้วยกันแต่เดิมสลายตัวไปในทันที วังสวรรค์ที่สามในร่างกายของเขากำลังสั่นสะเทือน และทุกการสั่นสะเทือนจะทำให้วิญญาณที่ขุ่นเคืองที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้แตกสลาย ด้วยพรทั้งหมดทำให้ลมหายใจของสวีชิงจึงไม่มีใครเทียบได้ในเวลานี้และยังทำให้ท้องฟ้าสั่นสะเทือนทำให้สถานการณ์ในทุกทิศทางเปลี่ยนไป และในขณะนี้เขาได้ก้าวที่สองและสูงถึง สองพันสองร้อย ฟุต ซึ่งสูงเท่ากับหญิงสาวชุดแดงชิงชิว แต่ทั้งหมดนี้ยังไม่จบดวงตาของสวีชิงเป็นประกายไม่มีสาวแดงในดวงตาของเขาเลยสักนิด มีเพียงร่างของหัวหน้าเท่านั้น พวกเขาเป็นทั้งพี่น้องและเพื่อนผู้ฝึกฝน และพวกเขาก็เป็นมิตรที่หายากซึ่งไม่ใช่มิจฉาชีพและยังสามารถติดตามกันและกันบนเส้นทางจิตวิญญาณของตนได้ ไม่สำคัญว่าพวกเขาจะเป็นที่หนึ่งหรือไม่ สิ่งสำคัญคือพวกเขาทั้งสองมีการแสวงหาและความภาคเพียรเป็นของตัวเอง และพวกเขาทั้งคู่ต่างมีความฝันและเส้นทางเป็นของตัวเอง พวกเขาสามารถไปด้วยกันและช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้แต่ยังไงก็ตามพวกเขาไม่สามารถจงใจยอมแพ้ได้ ในเมื่อเราแข่งขันกันก็จัดให้มันเต็มที่ไปเลย สวีชิงคิดเช่นนั้น หัวหน้าก็คิดเช่นนั้น ในขณะนี้สวีชิงเคลื่อนไหวอีกครั้งและอีกาทองคำของเขาก็รวมเข้ากับร่างของสวีชิง หลังจากเสียงร้องที่ดังก้องผ่าน เวหาทำให้ร่างกายของสวีชิงดูเหมือนถูกปกคลุมไปด้วยเสื้อคลุมสีทอง และพลังในร่างกายของเขาก็ทำงานได้อย่างเต็มที่ ในช่วงเวลานี้ดูเหมือนว่ามีพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุดทำให้พลังงานและเลือดในร่างกายของสวีชิงดูสง่างามแม้ว่าร่างกายของเขาจะไม่หนาขนาดนั้น แต่ใครก็ตามที่เห็นเขาในขณะนี้จะรู้สึกโดยสัญชาตญาณว่าดูเหมือนจะมีไฟลุกโชนอยู่ในร่างของเขา ภายใต้พลังทางกายภาพที่น่าสะพรึงกลัวนี้สวีชิงก้าวไปข้างหน้าก้าวที่สาม หลังจากขั้นตอนนี้มีเสียงคำรามจากเสาไทชูลี่โยจูและร่างของสวีชิงก็ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าแซงหน้าสาวแดงชิงชิวซึ่งปรากฏตัวที่ความสูง สองพันสามร้อย ฟุตและอันดับถัดจากหัวหน้า หัวหน้ามองมาที่สวีชิงด้วยสายตาแปลกๆแต่เม็ดเหงื่อบนใบหน้าของเขาเริ่มผุดออกมาเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าการระเบิดครั้งก่อนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขา แต่เขาจะไม่ยอมรับดังนั้นเขาจึงหัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่าน้องชายนายทำได้แต่นี่เป็นเพียงการอุ่นเครื่องเท่านั้น หลังจากพูดอย่างนั้นหัวหน้าก็รีบพุ่งขึ้นไปที่ความสูง สองพันสามร้อยสามสิบ ฟุตแซงหน้าสวีชิง สวีชิงใช้พลังทั้งหมดในร่างกายของเขาและกระโดดไปข้างหน้า และแซงหัวหน้าไปไกลกว่า สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ฟุตแม้ว่าเขาจะไม่ได้เหงื่อออกที่นี่ แต่เขาก็เลิกคิ้วเล็กน้อยและพูดเบาๆ พี่ใหญ่ผมก็เหมือนกัน ขณะที่พวกเขาทั้งสองพูดเสียงคำรามต่ำดังมาจากด้านหลังพวกเขา และแสงเลือดก็ระเบิดไปทั่วท้องฟ้า จากระยะไกลแสงเลือดนี้ก็พุ่งสูงขึ้นหลายร้อยฟุต ในแสงเลือดมีเสียงหัวเราะพิเศษมาจากเด็กสาวชุดแดง และรัศมีอันตรายเล็ดลอดออกมาจากร่างกายของเธอ ฮ่าฮ่า พวกนายน่าสนใจมาก ขณะที่เธอพูดความเร็วของเธอก็เพิ่มขึ้นและเธอก็ไล่ตามสวีชิงและหัวหน้า สวีชิงไม่ได้มองย้อนกลับไปและในแต่ละก้าวรีบเร่งไปข้างหน้า หัวหน้าก็ทำสิ่งเดียวกันทั้งสามคนต่างมีความเร็วอย่างน่าประหลาดใจและเบียดอันดับกันต่อไป สองพันสี่ร้อย ฟุต สองพันห้าร้อย ฟุต สองพันหกร้อย ฟุต หลังจากมาถึงตำแหน่งนี้สาวแดงชิงชิวมาถึงขีดจำกัดสูงสุดหลายครั้งเนื่องจากการฝึกฝนที่จำกัดของเธอ และความเร็วของเธอก็อดไม่ได้ที่จะชะลอตัวลงแต่สวีชิงและหัวหน้ายังคงเร่งรีบออกไป ทั้งสองกระโดดสูงกว่า สองพันหกร้อย ฟุตในระหว่างการควบความเร็วพวกเขาก็มองหน้ากันเป็นครั้งคราว และอีกคนก็เหงื่อท่วมตัวแล้ว มีบทสนทนาในปากมากขึ้น นายทำไม่ได้หรอกน้องชายลมหายใจของนายค่อนข้างจะเกินจริงไปหน่อยฉันเดาว่าคนที่อยู่บนพื้นคงได้ยินเสียงหายใจของนายด้วยซ้ำ ฉันไม่ได้ว่านายนะนายยังเด็กและสุขภาพก็ไม่ค่อยดี เสาไทชูลี่โยจูเต็มไปด้วยเหงื่อของฉันถ้านายไม่หยุดฉันกังวลว่านายจะล้มลง ขณะที่ทั้งสองพูดพวกเขาก็แข่งขันกันอย่างลับๆคุณไล่ฉันและฉันไล่คุณบนเสาไทชูลี่โยจูไปมาตลอดเวลาโดยผลัดกันเป็นที่หนึ่ง สำหรับสาวแดงชิงชิวเธอมองไปที่คนสองคนข้างหน้าและกัดฟัน ทำไมฉันถึงเจอไอ้เวรสองตัวนี้ตลอด โดยเฉพาะเมื่อเธอได้ยินการสนทนาระหว่างคนทั้งสอง เธอก็ไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้ เพราะผลกระทบของความขุ่นเคืองในระดับนี้ช่างน่ากลัวเกินไป และในเวลานี้วิญญาณที่ขุ่นเคืองก็แปรเปลี่ยนพร้อมที่จะสลายและยังปราบปรามภายในทะเลแห่งสติได้ยากขึ้นกว่าเดิมมาก บทที่ เจ็ดร้อยสี่สิบ เทพในดวงจันทร์ มีโทเทมพิเศษอยู่ห่างจากโยจู สามพัน ฟุตในตอนแรก ดูเหมือนมีร่างคลุมหน้านั่งอยู่บนดวงจันทร์ มีคนไม่มากที่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ก็ไม่ได้เป็นความลับอย่างไรก็ตามโทเทมนี้แสดงถึงข้อห้ามดังนั้นผู้ที่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้จึงหลีกเลี่ยงและไม่ต้องการพูดเพิ่มเติม ผู้ถือดาบได้ศึกษาโทเทมนี้โดยเฉพาะหลังจากเข้าควบคุมไทชูลี่โยจู ซึ่งอธิบายถึงดวงจันทร์ในทวีปหวังกู่ ทวีปหวังกู่นั้นใหญ่มากจนไม่ได้มีเพียงดวงจันทร์ดวงเดียวหรือดวงอาทิตย์เพียงดวงเดียวเท่านั้น ตลอดยุคสมัยจำนวนดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ยังไม่คงที่ แต่มีจำนวนเพิ่มขึ้นจนกระทั่งใบหน้าที่เหลืออยู่ของเทพเจ้ามาถึง มีดวงอาทิตย์ทั้งหมด สามสิบเจ็ด ดวงและดวงจันทร์ สามสิบเจ็ด ดวง พวกมันกระจัดกระจายไปตามพื้นที่ต่างๆของทวีปหวังกู่แม้ว่าพวกมันจะสะท้อนซึ่งกันและกันแต่จะเปลี่ยนไปเล็กน้อยทุกๆ สองถึงสาม พันปีทำให้แสงครอบคลุมพื้นที่มากขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นจริงๆแล้วยังมีพื้นที่หลายแห่งในทวีปหวังกู่ที่ไม่มีแสงแดดตลอดทั้งปี กลุ่มเผ่าพันธุ์บางกลุ่มมักอาศัยอยู่ในความมืดมาตลอดชีวิต และในทางกลับกันกลุ่มเผ่าพันธุ์บางกลุ่มไม่สามารถมองเห็นกลางคืนได้มานานนับไม่ถ้วน เมื่อใบหน้าที่แตกสลายของเทพเจ้ามาถึง พระอาทิตย์และพระจันทร์ก็เป็นพวกแรกที่ตก วันนี้มีเพียง สิบเจ็ด ดวงที่เหลืออยู่ในทวีปหวังกู่และแม้แต่ดวงจันทร์ก็น้อยกว่ามีเพียง สิบสอง ดวงเท่านั้น โทเทมที่อยู่ห่างจากไทชู สามพัน ฟุตในช่วงเริ่มต้นของเวลานั้นบรรยายถึงหนึ่งในสิบสองดวงจันทร์ที่ยังคงมีอยู่ จากข้อมูลโทเทมนี้ถูกสร้างขึ้นหลังจากการตายของผู้ฝึกฝนจากแดนศักดิ์สิทธิ์ สามารถระบุได้ว่าดวงจันทร์ที่สลักอยู่บนโทเทมมีความเชื่อมโยงที่แยกไม่ออกระหว่างผู้ฝึกฝนนี้จากแดนศักดิ์สิทธิ์ ในเวลาเดียวกันตามบันทึกของศาลผู้ถือดาบตามข้อมูลที่มาจากเขตเมืองหลวงของจักรพรรดิ เผ่าพันธุ์ทั้งหมดสงสัยอะไรบางอย่างมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา นั่นคือ มองไปที่ดวงอาทิตย์ สิบเจ็ด ดวงและดวงจันทร์ สิบสอง ดวงบนทวีปโบราณ บางที มีเทพเจ้านอนหลับอยู่ข้างใน แต่เรื่องนี้ใหญ่เกินไปและไม่มีหลักฐานที่แท้จริงจากทุกเชื้อชาติ มีเพียงเบาะแสจึงทำได้เพียงการคาดเดาเท่านั้น แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทุกเผ่าพันธุ์ได้กำหนดไว้ด้วยวิธีการพิเศษ และนั่นก็คือ จะต้องมีเทพเจ้าในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ สำหรับเผ่าพันธุ์ทั้งหมดในทวีปหวังกู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เต็มไปด้วยความลึกลับ เต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่รู้และเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่ว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์จะมีอยู่ณที่ใดผู้นำระดับสูงของทุกเผ่าพันธุ์ก็รู้เรื่องนี้ เพราะดินแดนศักดิ์สิทธิ์นั้นได้รับการแก้ไขแล้วและจะไม่เปลี่ยนแปลง แต่เป็นการยากสำหรับพวกเขาที่จะเข้าไป มันจะสั่นสะท้านหากเข้าใกล้มันและหากฝืนเข้าไปก็จะต้องตายอย่างแน่นอน และเป็นเวลาหลายปีมาแล้วที่สิ่งมีชีวิตแปลกๆออกมาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์เป็นครั้งคราว แต่จำนวนนั้นน้อยมากจนถึงขณะนี้บันทึกของเผ่าพันธุ์นับพันเป็นเพียงคำเพียงไม่กี่คำ และคำที่ใช้บ่อยที่สุดคือบุตรของพระเจ้า ดังนั้นสารถือดาบจึงให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับรูนนั้น แม้ว่าจะเป็นเพียงความไม่พอใจแต่สำหรับสารถือดาบการเก็บเกี่ยวก็ใหญ่พอๆกันแต่ก็น่าเสียดายที่รูนไม่สามารถเปิดใช้งานได้ทุกครั้ง แต่ตอนนี้มันถูกกระตุ้น และได้รับแรงบันดาลใจสองครั้งครั้งแรกในจิตสำนึกของหัวหน้าและอีกครั้งในจิตสำนึกของสวีชิง สวีชิงไม่รู้สถานการณ์ในวังสวรรค์ของหัวหน้าแต่ในขณะนี้ในทะเลแห่งจิตสำนึกของเขาเขามองเห็นจิตวิญญาณของชายหนุ่มคนหนึ่ง จิตวิญญาณของชายหนุ่มนั้นคลุมเครือมาก ราวกับว่ามันจะสลายไปเมื่อใดก็ได้ แต่เขายังคงมองเห็นความสง่างามและความหรูหราโดยกำเนิดของเขาอย่างคลุมเครือ ความสง่างามและความอลังการแบบนี้ด้วยรูปลักษณ์ที่ไร้ที่ติทำให้ผู้คนรู้สึกไม่จริงเหมือนตัวประหลาด มีรอยสีแดงนับไม่ถ้วนบนร่างกายของเขา และมีสัญลักษณ์พระจันทร์อยู่ระหว่างคิ้วของเขา ในขณะนี้เขาปรากฏตัวขึ้นด้านหลังทะเลแห่งสติของสวีชิง ใบหน้าของเขาไร้ความรู้สึกและดวงตาของเขาว่างเปล่า เขาค่อยๆบูชานอกวังสวรรค์ภาษามาจากปากของเขาที่สวีชิงไม่เคยได้ยิน แต่เขาสามารถสัมผัสถึงความหมายของมันได้ ท่านหญิงหญิงเยว่โปรดนำทางพวกเราไปสู่สมัยโบราณ และขอให้เหล่าผู้ทุกข์ทรมานเพลิดเพลินไปกับดินแดนแห่งความสุข ขณะที่คำพูดของเขาดังก้องพระจันทร์โทเทมระหว่างคิ้วของเขาก็ส่องแสงสีแดงทันที ครู่ต่อมาสวีชิงก็เห็นสิ่งนี้หลังจากที่ชายหนุ่มมีพระจันทร์ขึ้น พระจันทร์สีแดง ดวงจันทร์โผล่ขึ้นมาในทะเลแห่งจิตสำนึกของเขา สะท้อนทะเลแห่งจิตสำนึกทั้งหมดเป็นสีแดง ในเวลาเดียวกันสิ่งแปลกปลอมอันไม่มีที่สิ้นสุดก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็วจากดวงจันทร์ กลิ้งออกไปแผ่ขยายไปทุกทิศทุกทางและบุกรุกร่างกายของสวีชิงทั้งหมด สวีชิงตกใจมาก นอกจากนี้เขายังเห็นร่างหนึ่งบนดวงจันทร์อีกด้วย ร่างนี้ควรเป็นผู้หญิงผมยาวนั่งบนดวงจันทร์เอามือปิดหน้าไม่ขยับเขยื้อน เกือบจะในขณะที่สวีชิงมองดูมันการบีบบังคับอันน่าประหลาดใจที่ปล่อยออกมาจากดวงจันทร์ ทะเลแห่งจิตสำนึกของสวีชิงก็สั่นสะเทือนและจิตวิญญาณของเขาก็ปั่นป่วนอย่างรุนแรง ชั่วขณะหนึ่งทุกอย่างพร่ามัวและเสียงพึมพำดังขึ้นโดยไม่มีความหมายเฉพาะเจาะจง ดังก้องไปทุกทิศทุกทางราวกับว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดกำลังพูดพร้อมกัน กลายเป็นผลกระทบที่อธิบายไม่ได้ซึ่งทำให้วิญญาณของสวีชิงดูเหมือนจะถูกฉีกออกจากกัน ด้วยการเกิดขึ้นของการบีบบังคับนี้ความแตกต่างโดยรอบเริ่มรุนแรงมาขึ้น จากวังสวรรค์ของสวีชิงจากจิตวิญญาณของสวีชิงจากร่างกายของเขาทะเลแห่งจิตวิญญาณและแม้กระทั่งรูรับแสงสิ่งแปลกปลอมก็เติบโตอย่างรวดเร็ว ราวกับว่าร่างกายของเขากลายเป็นโลก และดวงจันทร์ก็กลายเป็นใบหน้าที่เหลืออยู่ของเหล่าเทพเจ้าในโลกนี้ ในเวลานี้เหล่าเทพเจ้าก็ลืมตาขึ้นและทุกสิ่งเช่นเดียวกับการตื่นขึ้นของแมลง จะถูกบังคับโดยการเปลี่ยนแปลงจากนั้น ในเวลาเดียวกันความคิดทางจิตวิญญาณที่ทรงพลังก็ระเบิดออกมาจากดวงจันทร์และระงับวิญญาณของสวีชิง พยายามทำให้เขาบูชาและยอมจำนน นับว่าเป็นเกียรติของเจ้าที่มีพระเจ้า เจ้าสามารถมีชีวิตอยู่ได้ตลอดไป มาที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าและพระเจ้าจะมอบสวรรค์ให้กับเจ้า ร่างวิญญาณของสวีชิงที่เป็นตัวเป็นตนสั่นสะท้านและดูเหมือนจะฉีกขาดภายใต้ความคิดอันศักดิ์สิทธิ์นี้ และความเจ็บปวดอันไม่มีที่สิ้นสุดก็แพร่กระจายไปทั่วร่างกายของเขา ความปรารถนาอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะคุกเข่าลงและยอมจำนนระเบิดอย่างเต็มที่ในขณะนี้ แต่สวีชิงยิ้มและเจตนาฆ่าก็โพล่งขึ้นมาในใจของเขาทันที